รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ 0863557893 ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่โอ้ยนี่ครับ <laughs> ส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราคุณจิ้นเจเจครับมีรางวัลเพิ่มเติมมานะครับเตะก้านคอมอบให้
โอ้โห
10,000 บาทศอกกลับเข่าลอยรับไป 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับจากเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีรวมถึงร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยคุณจิ้นเจเจต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3ครึ่งทางแล้วครับยกนี้นี่กิติภพไม่รอแล้วครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าเปิดเกมลุยเข้าไปครับขณะที่ทางด้านของธีรพงศ์ครับมีแข้งซ้ายแล้วครับติดเบรกเอาไว้แล้วก็มีหมัดแม่น่ากลัวมาก2ยกที่แล้วนะครับทางด้านของ ธีรพงศ์ครับแม่เดินต่อยหมัดเป็นส่วนใหญ่แล้วต่อยให้เพลินครับแล้วก็มีจังหวะสับศอกขณะที่ทางด้านของกิติภพเองก็มีศอกคอยบวกเหมือนกันยกนี้ต้องดูครับว่าใครจะแม่นกว่ากันแล้วว่าใครจะพลาดก่อนครับออส
ยก3ครับเกมเปิดเต็มรูปแบบตั้งแต่ต้น ตีไปตีมาครับพยายามจะสอดแขนเสียบซ้ายไปปีศอกด้วยอ้าวกิติภพเดินมาผลักออกไปครับธีรพงศ์บอกไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยครับศอกแบบนี้ถีบขวาไว้ก่อนครับ
โอ้โห สับเข้าไป
กิติภพพยายามจะตัดเวทีแข้งขวาไปครับมาคู่นี้นี่ชกสนุกเร้าใจตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
โอ้โหซ้ายคืน โอ้โห เอายังไม่ยอมศอกสับเข้าไปฟันเข้าไปครับ
โอ้นี่ครับมาที่แท่งท่านผู้ชมครับมาถ้าพลาดแล้วจะเสียดายเลยครับคู่แรกคู่เปิดหัว ว่าทั้งคู่นี่ถือว่าฉายาขวัญใจนักเรียนด้วยกันเลยครับนักชกทางด้านมุมแดงปัจจุบันก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนน้ำเงินนี่ครับที่โรงเรียนวิสุทธรังสีครับมีท่านผอ.หงดีศรีเสนนะครับพร้อมด้วยอาจารย์สมบูรณ์ สุรินจันทร์นะครับสนับสนุนอยู่นะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินวิสุทธรังสีอะคาเดมี่คุณติ๊บ
ใช่ครับการกีฬาดีแล้วการเรียนอย่าทิ้งครับต้องควบคู่กันไปครับก็ชื่นชมน้องๆทั้งสองคนครับแล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนด้วยครับที่ให้การสนับสนุนครับให้ทั้งสองคนนี้มีเวลาในการซ้อมเอ้าแข้งขวาครับแม่รักกิติภพเดินลุยแข้งขวาแต่ว่าโดนซ้ายขึ้นเหมือนกัน
โอ้ไม่ดูไม่ได้จริงๆนะครับคู่เปิดหัวครับศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้เตะให้ชาวต่างชาติก็ดูครับแหมดึงหลบสวยนะครับธีรพงศ์
โอ้โห
ขยับสืบเท้าเดินเข้าหาบ้างครับกิติภพนี่ชกในเกมตั้งรับแม่คู่นี้ผัดกันรุกผัดกันรับแม่หลุดหลวมไม่ได้นะครับโดนคืนเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ มาขวากับซ้ายแล้วครับมันสนุกแบบนี้ครับ คู่เปิดหัวศึกเพชรยินดี นี่ครับขยับขวาไปหนึ่งดอกครับกิติภพอ้าวคืนมาธีรพงศ์ไม่มีรับฟรีเลยครับหลุดโด
โอ้โห โอ้โห
นโอ้โหนี่ครับหมดยกที่3 1ธรณีเพชรยินดีครับยอด muaythai ยอดแชมเปี้ยนโลกชื่อดังเลยครับสอนด้วยตัวเองเลยนะครับที่สาสกุลยิมตลาดกลางวัดสวายลำลูกกาคลอง4ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ด789ครับมาครบถ้วนข่าวสารวงการหมัดมวยวงการกีฬาทุกชนิดเลยครับมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่แล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหศอกซ้ายมากิติภพจังหวะเดินทำครับผ่านไป3ยกครับแม่บรรยากาศสถานการณ์ในกิติภพนี่ บีบให้กิติภพนี่ต้องเดินเข้าทำครับมีอาชีพ 60,000 บาทด้วยครับบอส
อ่ะโอ้โหหกกำปั้นเลยหาได้ที่ไหนครับหาได้ที่นี่แหละครับแต่ว่าลูกขวางของธีรพงศ์ครับแม่แกใช้ช่วงแขนให้เป็นประโยชน์เลยครับ
โอ้แต่ว่า
เดินครับกิติภพเล็กกว่าสั้นกว่าชวนทะเลาะมาแต่ว่าเหลี่ยมจับของธีรพงศ์ครับแม่แกล็อกคอเลยครับกรรมการแยกมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โห
อ่ะนี่ครับโอ้โหขวาบายสวยเอาเสียบยัดไปหนึ่งทีครับธีรพงศ์โอ้โหซ้ายมาคู่นี้ครับมาชิงจังหวะกันจริงๆซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา
พยายามจะใช้ความแข็งแกร่งแล้วครับ มากันไปกันมาแต่ว่าต่างคนต่างไม่ยอมครับ ไม่มีใครลงเอ้าเดินเข้าไปแม่ทีมมาซ้ายแล้วแต่ซ้ายเลยครับธีรพงศ์ทีมสกัดครับกิติภพไม่ยอมพยายามจะเดินเข้าไปโอ้จังหวะนี้แม่เดินเข้าไปแล้วก็ไปพลาดครับเข้าทางดูครับแม่ล็อกแล้วตีครับจังหวะนี้ครับแม่ที่มุมนี้ดีใจกันชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ฉายเลยนะครับจังหวะที่ธีรพงศ์นี่จับมาแล้วเสียบเป็นชุดต้องสืบเท้าให้ลึกกว่านี้นะครับกิติภพหลายจังหวะที่เตะแล้วไม่ถึงนะครับ กว่าจะเข้าไปถึงต้องโดนไปก่อนแข้งขวานำทางไปครับกิติภพตื้อเท่านั้นครับท่องไว้ครับ 60,000 แต่ดูเข้าในครับโอ้เหลี่ยมจับของธีรพงศ์ครับมาแกขึ้นคอแกจับแกคีบน่ากลัวจริงๆครับ
อ๋อมา ชกไปเบียดไปเบียดมามาดูเจ้าแดงแกจะพองโตขึ้นเรื่อยๆครับ อ้าวแต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับกิตติภพ มาท่องไว้ 60,000 แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับตอนนี้มาเดินเมื่อกี้มาอาจจะดูแล้วช็อตช้าไปนิดนึงมาแต่ว่ารุ่นนี้เหนื่อยง่ายหายเร็วนะคุณติ๊บเดี๋ยวดูฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าตอนนี้
ดูครับแม่เกมมันบีบแล้วครับมวยจังหวะสไตล์คล้ายๆกันมีความเร็วจังหวะฝีมือครับพอคนหนึงโดนบีบให้เดินครับกลายเป็นว่าคนที่ตั้งรับนี่เลือกได้เลยครับแล้วก็เป็นมวยคนละทางนี่ครับแข้งซ้ายแต่ว่าทางด้านของกิติภพนี่ยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับเพราะฉะนั้นโอกาสก็ยังมีครับ
โอ้ธีรพงศ์นี่แกเป็นมวยที่ชกยากมากเลยครับ คือเดินก็ได้เนี่ยพอถอยแล้วดูลูกถีบอ้าวบวกศอกอีก
โอ้โห โอ้โห
อาวุธแกเยอะจริงๆครับเสี่ยงหมัดแล้วครับกิติภพว่าถ้าจะไปสาดแข้งอย่างเดียวนี่โอกาสไล่ทันยากต้องอาศัยลูกหนักหน่อยครับอ้าวล็อกมาแต่ว่าพอเข้าในนี่ตีไม่ได้ครับหมดยกที่4พักก่อน
500 บาทด้วยกันขอบคุณแอตตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายกับทางเลือกสุดท้ายของกิติภพแหละครับ ต้องต่อยหมัดสับศอกเท่านั้นแหละครับถึงจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ครับซึ่งเขาเองก็กำลังพยายามอยู่แล้วครับแม้แต่ว่ามาไล่ธีรพงษ์ชั่วโมงนี้ครับดูครับเห็นหมดแล้วครับรูปร่างได้เปรียบด้วยเป็นมวยสไตล์แบบนี้แล้วมาถอยตั้งรับนี่ต้องบอกว่าเป็นของชอบเขาเลยครับบอส
ชกยากจริงนะครับธีรพงศ์แกถอยแล้วก็ถีบแล้วก็มีแยบด้วยนะครับกิติภพก็อาศัยของหนักแล้วนะครับโอ้อัดฉีดนี่มาหลายกำปั้นเลยครับ 300,000 400,000 น่าจะมีครับถ้าสามารถพลิกเกมเอาชนะได้ครับเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงไปกำปั้นไม่มีรูครับอะไรก็เป็นไปได้นะครับโดนเต็มๆไม่แน่เหมือนกันนะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้เอา เอาเอา
อ้าวแม่ดูแม่ติดเข้าไปติดเข้าไป ว่าตอนนี้โอ้โหวางแข้ง แต่ว่าดูครับ เจ้ากิตติภพนี่แม่เขาบอกว่า เดินเปิดเกมก็ทำได้ดีแล้วตอนนี้แม่คุมเกมก็ดูยังไม่เห็นช่อง ยังไม่เห็นช่องเลยนะคุณติ๊บนะ
แม่ก็ต้องบอกว่าชกได้ละเอียดครับทางด้านของธีรพงศ์ครับในการตั้งรับของเขาครับนี่ครับโอ้โหแต่ก็ต้องชื่นชมทางด้านกิติภพครับมาถึงตรงนี้ยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับยังคงหาโอกาสที่จะให้ตัวเองได้รับการชูมืออยู่ครับ
สุดยอดครับทั้งคู่ถือว่าสุดยอดนะครับทั้งธีรพงศ์แล้วก็กิติภพครับตอนนี้นักเรียนโรงเรียนวิสุทธิรังสีนี่ก็ให้กำลังใจเต็มที่ครับ หวังว่ากิติภพนี่ถ้าได้อัดฉีดก้อนโตนี่โอ้โหเทระเบิดเลยครับเหลืออีก1 นาทีนะครับ ดูบนเวทีนี่จะสงบแล้วนะครับก็เร่งอย่างเต็มที่แล้วนะครับกิติภพแต่ว่าธีรพงศ์แกโอ้โหชกเกมตั้งรับได้รัดกุมมากๆครับแล้วก็มีลูกถีบเนี่ยเป็นลูกที่ตัดกำลังเลยครับถีบไปบริเวณท้องน้อยครับ
โอ้โหนี่ครับ ก็ถือว่าพยายามเต็มที่แล้วครับกิตติภพแกเร่งนี่แบบ โอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับ ตอนนี้นี่ธีรพงศ์ฝ่ายแดงว่า ดูครับน้ำเงินนี่ ชักจะ <laughs> ออกอาการสารภาพเลยครับโอ้โหแต่ว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ว่าวันนี้จังหวะเร่งจังหวะฉายจังหวะโชว์นี่ว่าเน้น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 แล้วครับแต่ว่ายังเจาะทำอะไรฝ่ายแดงไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องดูครับ ไฟต่อไปนี่น่าจะอยู่ในหัวของโปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วครับหนุ่มโบ๊ท ดูสิฝ่ายแดงเจ้าธีรพงศ์วันนี้โชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินต้องเจอใครดีครับไฟต่อไป
น่าสนใจแล้วครับก็จำชื่อไว้แล้วครับทั้งสองคนแล้วครับถือว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับ ธีรพงศ์ฝ่ายแดงวันนี้ถ้าเขาชนะครับเขาก็จะกลับมาเก็บสถิติครับชนะเป็นไฟที่3ครับจาก4ไฟล่าสุดขณะที่กิติภพครับ แม่ต้องดูครับโอกาสที่จะโดนหยุดสถิติชนะรวด3ไฟติดต่อกันนี้มีค่อนข้างสูงแล้วครับกรรมการหยิบไปคะแนนใบที่2ครับ ดูแล้วครับตอนนี้เห็นแล้วครับ พอจะเห็นทิศทางว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็หันไปทางฝั่งแดงครับ ธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิงครับหยุดสถิติชนะรวด3ไฟของกิติภพไปได้ครับ